คุณผู้ชมครับนายแม่พร้อมฟาดเจ้าสัวหม่าและเดินหน้าดันเทียนขึ้นสู่ตำแหน่งขณะที่ระยะเวลาหกเดือนที่เจ้าสัวซ่งเคยประกาศว่าไปดูฤกษ์มาแล้วเหมาะสมกับการวางมือจากทุกสิ่งทุกอย่างก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับการที่นายแม่จะดันเทียนต่อแล้วฟาดกับเจ้าสัวหม่าหมายความว่าเขาต้องมั่นใจสองข้อนะครับมาดูข้อแรกก่อนเลยนะนายแม่หลังจากที่รู้ว่าจิวเนี่ยบอกความลับต้วนซิ่วให้กับเจ้าสัวหม่าไปแล้วตกใจสิครับแต่หลังจากนั้นท่าทีของเธอดูเปลี่ยนไปดูมั่นใจและยืนยันว่าเทียนลูกต้องประกาศแต่งงานในวันประชุมใหญ่ของสมาคมห้ามังกรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับหมายความว่าในแม่ต้องมีผู้หญิงมาให้กับเทียนนะ ระยะเวลาห้าวันใครคือเจ้าสาวคนใหม่ของเทียนที่ในแม่หวังว่าอาจจะให้แต่งงานกับเทียนล่ะ จะบอกว่าหญิงพินหรอดินว่าไม่ใช่นะหญิงพินมีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วว่าไม่อยากแต่งงานแล้วขอยกเลิกครับหญิงพินมีเงินมากพอที่จะไถ่โฉนดคืนไม่จำเป็นต้องง้อแล้วหญิงพินรู้ใจตัวเองแล้วว่ารักคุณชายหยางดินว่ามันมันยากที่หญิงพินจะมาร่วมเอาแล้วใครล่ะมองดูนะครับตอนนี้ผู้แสดงก็ออกมากันหมดแล้วตัวละครออกมาครบแล้ว ฉะนั้นคนที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดดินมองว่าเป็นมัดครับมัดซึ่งเป็นคนของไช่เสี่ยวถงแห่งโรงน้ำชาตระกูลไช่มีแรงจูงใจที่สำคัญนะครับซึ่งเขาก็วางแผนร่วมกับไช่เสี่ยวถงว่าเขาอยากจะให้มัดเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคุณชายเทียนไม่ต้องเป็น เมียเอกก็ได้เป็นเมียรองก็ได้ครับคุณผู้ชมเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะมีเงินมากพอมาช่วยอุ้มชูกิจการ โรงน้ำชานะครับที่มันกำลังย่ำแย่อยู่นั่นเป็นเป้าหมายเป็นแรงจูงใจที่สำคัญอีกทั้งตัวของนายแม่ก็เคยสนับสนุนมัดเพราะหวังว่าเออเทียนจะเปลี่ยนใจได้สินะก็สนับสนุนเปิดทางให้กับมัดมาโดยตลอดครับ ครั้งนี้ถ้ามองถึงระยะเวลาห้าวันกับความมั่นใจของนายแม่ที่บอกว่าเออเขาจะหาผู้หญิงให้เทียนเนี่ย ยังไงดินคิดว่า ก็ต้องมัดอะยังไงก็ต้องมัดมีแรงจูงใจในแม่สนับสนุนแล้วก็เป็นคนใกล้ที่ไม่ต้องไปหาจากที่อื่นแล้วอีกทั้งถ้าเกิดว่าวันนี้เป็นวันที่มีการประชุมใหญ่ของสมาคมห้ามังกรจริงๆคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับก็จะเห็นว่ามัดเนี่ยดูยิ้มแย้มในขณะที่คนอื่นดูอมทุกข์มัดแต่งตัวก็สไตล์เดิมของเขาแหละแต่ว่าในวันนี้มีการรวบผมนะครับมีดอกไม้ประดับที่ผมด้วยนะครับคือเขาดูสดใสดูมีความสุขมากเป็นพิเศษนี่ก็เลยคิดว่ามัดเนี่ยแหละถ้าเกิดในแม่มั่นใจนะว่าเอ้ยก็จะหาผู้หญิงมาจะมีการประกาศจริงๆเจ้าสัวยังไม่รู้ความลับนี้ฉันจะเดินหน้าต่อในเรื่องนี้ นี่คิดว่ายังไงก็เป็นมัดคุณผู้ชมล่ะคิดว่าใครครับที่ในแม่จะหามาให้กับคุณชายเทียนเพื่อมาเป็นเจ้าสาวคนใหม่ของคุณชายเทียนครับเอามาคุยกันนะขณะที่ความมั่นใจที่สองอย่างที่บอกเลยนะครับการที่ในแม่ยังคงมีท่าทีว่าให้เทียนประกาศแต่งงาน ดันลูกชายตัวเองต่อทั้งที่ก็รู้ว่าเอ้ยเจ้าสัวหม่ารู้ความลับต้วนซิ่วแล้ว นั่นหมายความว่าในแม่ก็ต้องมั่นใจว่าจะจัดการกับเจ้าสัวหม่าได้ตามข้อมูลที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดเผยมานะครับคุณผู้ชม นายแม่มีแผนแล้วครับมีแผนที่จะใช้สกัดเจ้าสัวหม่าเพื่อไม่ให้มาแย่งตำแหน่งหัวหน้าสมาคมห้ามังกรไปจากเทียนครับ นายแม่จะทำอะไรอ่ะจะใช้ว่านอีกหรอ นายแม่จะมีแผนอะไรที่มันล้ำลึกขณะที่ภาพของเจ้าสัวหม่าที่มีการเปิดเผยมานะครับว่าลักษณะเหมือนต้องปิดตาไปข้างนึงตาบอดหรือเปล่า มันอาจจะเกิดจากนายแม่หรือใครก็ได้แต่ดินคิดว่า ไอ้แผนสกัดของนายแม่มันมันน่าจะไม่ได้ผลครับคุณผู้ชม ไม่น่าจะจัดการเจ้าสัวหม่าถึงขั้นให้ตายได้คือจะเห็นว่าเป้าหมายสูงสุดที่เวลานายแม่จะจัดการใครเวลาที่รู้ความลับแบบ คือฆ่าเลย แต่ถ้าเกิดจะฆ่ากับเจ้าสัวหม่าดินคิดว่ามันน่าจะพลิกเจ้าสัวหม่ายังรอดครับและน่าจะกลับมาเปิดโปงซึ่งสุดท้ายแล้วเรามาติดตามด้วยกันนะว่าเจ้าสัวหม่าเนี่ย จะถูกนายแม่สกัดยังไงแล้วเหตุที่ตาเขามีปัญหาเนี่ยมันเกิดจากใครกันแน่ครับคุณผู้ชมจะเจ็บแสบขนาดไหนแต่นินว่ามันมันจะสร้างความเจ็บปวดเป็นแรงจูงใจที่เจ้าสัวหม่าก็คงจะโกรธแค้นอย่างหนักมากๆเลยครับคุณผู้ชมและคงไม่ปล่อยเอาไว้ซึ่งประเด็นเรื่องของต้วนซิ่วเนี่ยมันมากเพียงพอครับที่เจ้าสัวหม่าจะใช้ถล่มตระกูลซ่งแล้วก็ถอดถอดถอดเพราะตามเงื่อนไขอย่างที่ดินย้ำมาตลอดนะครับคุณผู้ชมว่าเนี่ยตามกฎแล้วอ่ะ ตอนนี้นะครับตระกูลซ่งคุมอยู่ ก็ต้องสืบทอดมาสู่ลูกชายคนโตก็คือเทียนอันนี้ตามหลักเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเรื่องเสื่อมเสียเรื่องอับอายมาสู่สมาคมห้ามังกร บรรดาสมาชิกมีสิทธิ์นะครับที่จะปลดทายาทคนนั้นซึ่งหมายถึงเทียนนะ หมายถึงเทียนแล้วเขาก็หาทายาทคนใหม่คัดเลือกคนใหม่ ซึ่งเจ้าสัวหม่า ก็มองว่าเออมันจะต้องเป็นเขาอย่าลืมว่าคนที่เป็นหัวหน้าสมาคมห้ามังกร มีอำนาจในการเรียกประชุมตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หมายถึงแบบผลประโยชน์และเงินมหาศาลที่จะกลับมาสู่เขาแบบที่ตอนนี้ขนาดเป็นแค่สมาชิก เขายังทำเลยครับคุณผู้ชม และอาจจะไปเข้าร่วมกับทหารญี่ปุ่นด้วยเอาล่ะเรามาติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมและต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าช่วงละครไทยทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon เป็นการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เจาะลึกละครในแง่มุมต่างๆอาจจะมีสปอยเล็กๆน้อยถึงน้อยมากๆเลยครับก็ตามข้อมูลที่ช่องวันส่งมาให้ดินบ้างนะครับที่มีการเปิดเผยออกมาแค่นั้นนะครับฉะนั้นบางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่เป้าหมายสำคัญสูงสุดก็คือชวนทุกคนนะครับมาดูละครมาติดตามละครมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเต็มที่เลยนะครับถ้าชอบก็ชวนติดตามทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon และดินชวนดูสดในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับกับละครคุณชายทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่องวัน ส สิบเอ็ด แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่สะดวกดูสดทางทีวี สามารถดูสดทางออนไลน์ไปพร้อมๆกันได้ทางแอป วันดี นะครับ อยู่ที่ไหนอยู่ข้างนอกไม่ไม่สะดวกดูสดทางทีวี ดูสดทางแอป วันดี ได้เลยนะครับ และแอปนี้นะพอละครจบปุ๊บเขาลงให้เราดูย้อนหลังทันทีเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวสี่ทุ่มตรงได้ดูเลยนะครับ ภาพคมชัดมากๆ โหลดฟรีดูฟรีไม่ต้องรอเวลาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไปดูจัดเต็มไปดูแบบเก็บรายละเอียดแบบที่คุณชอบดูก็ได้ครับแอป วันดี แนะนำให้โหลดไว้ เอาล่ะเดี๋ยวเราพบกันครั้งหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมและมาแสดงความเห็นและเปลี่ยนคุยกันนะครับ สวัสดีครับ